สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับ วันนี้ทำคลิปค่ำๆมืดๆหน่อยหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ทุ่มห้าสิบนาที พอดีมีปัญหาก็คือปั๊มน้ำอยู่ๆมันก็หยุดการทำงานไป ทั้งๆที่ปลั๊กก็ยังเสียบอยู่นะครับ ไฟไม่ได้ดับนะครับ เดี๋ยวลองใช้ไขควงวัดไฟกันแล้วกันนะครับ นะครับ อันนี้คือมีไฟอยู่ตามปกตินะครับ อาการที่ปั๊มดับเนี่ยมันมักจะเป็นช่วงเย็นๆด้วยนะครับ ก็ประมาณสักทุ่มกว่าๆอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นไปเมื่อประมาณสัก ทุ่มครึ่งนะ ผมก็เลยจะมาทำคลิปให้ชมกันนะครับ ว่าเพราะอะไรทำไมปั๊มมันถึงชอบหยุดทำงานช่วงนี้พอดีนะ อย่างกรณีของผมนี่คือไม่ได้เปิดก๊อกอะไรสักอย่าง แต่ว่าปั๊มอ่ะมันทำงานเองนะครับ โดยที่มันไม่ยอมหยุดนะทำงานจนกระทั่งมันร้อนนะครับ เนี่ยลองแตะดูแถวเนี้ยร้อนมากนะครับ พอมันร้อนปุ๊บเนี่ย ก็เลยทำให้มอเตอร์ถูกตัดการทำงานโดยอัตโนมัติ เพราะไม่งั้นมันจะ มันจะไหม้ได้นะครับ ก็คือมันจะมีระบบอัตโนมัติของมัน เดี๋ยวมาดูไอ้ตรงปลั๊กนะครับ เดี๋ยวผมเสียบให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้คือปลั๊กน้ำนะครับ เห็นไหมครับ เสียบก็ไม่ออกนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองวัดไฟให้ดูนะ เราจะปรับมาตรงนี้นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า อ่าโอเคนะครับ ปรับมาตรงนี้มันก็จะขึ้นเป็นโวลต์ เอ ซี เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองวัดแรงดันดูนะ อ่านี่ครับ เดี๋ยวผมขอล็อกค่านิดนึงนะครับ เหลืออยู่หนึ่งร้อยแปดสิบสามก็คือแรงดันมันตก จากปกติมันจะอยู่ที่ประมาณสักสองร้อยยี่สิบบวกลบนะ สำหรับแรงดันไฟฟ้าที่ใช้ตามบ้านเราเนี่ย แต่เนี่ยมันตกลงไปเยอะมากเหลือแค่หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าๆเนี่ย แล้วมันก็มักจะเป็นช่วงเย็นๆ ก็คือประมาณเนี้ยประมาณทุ่มทุ่มกว่า เพราะว่าเอ่อมันเป็นช่วงที่แบบคนกลับบ้านแล้วก็ประกอบกับร้อนด้วยนะครับ ก็เปิดแอร์เปิดพัดลมกระหน่ำเปิดกันไป พร้อมๆกันทำเหมือนเหมือนกัน ก็เลยทำให้แรงดันมันตกนะ พอแรงดันตกปุ๊บเนี่ย ไอ้เจ้ามอเตอร์เนี่ยมันก็ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ พอมอเตอร์ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเนี่ยการการอัดน้ำเข้าไปที่ถังแรงดันก็ทำได้ไม่ไม่เต็มที่นะครับ เลยไม่สามารถที่จะเติมน้ำเพื่อสร้างแรงดันให้มากด pressure switch เพื่อสั่งให้มอเตอร์หยุดทำงาน มอเตอร์ก็เลยทำงานไปเรื่อยๆ เพราะว่าแรงดันที่ที่สร้างขึ้นเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อการที่จะมากด pressure switch นะครับ ก็เลยทำให้มอเตอร์ทำงานไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันร้อน พอร้อนปุ๊บเนี่ยมันก็ตัด อันนี้ผมก็จะปล่อยไว้นะครับ ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมง พอมันเย็นเนี่ยมันก็จะกลับมาทำงานได้ตามปกติ ประกอบกับหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงที่จะถึงเนี่ยนะ มันก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าการใช้ไฟมันก็จะลดลงบ้างละแรงดันมันก็จะเริ่มกลับมา อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งหรือว่าเป็นอีกกรณีศึกษาหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าท่านไหนที่เจออาการแบบเนี้ย แล้วก็มักจะมาเป็นช่วงหัวค่ำด้วยนะครับ ก็สันนิษฐานเบื้องต้นว่าน่าจะเป็นแบบนี้ ถ้าหากว่าใครมีมัลติมิเตอร์หรือว่าแคลมมิเตอร์แบบนี้ ก็ลองไปวัดดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เรื่องแรงดันไฟฟ้านะครับ ก็คงต้องคุยกับการไฟฟ้าดูนะครับ ว่าจะแก้ไขยังไงได้หรือเปล่า เพราะช่วงนี้มันร้อนด้วยนะครับ อันนี้เราก็ต้องเข้าใจเนาะ ก็มาคุยให้ฟังกันนะครับ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ ที่เจออาการลักษณะแบบนี้แล้วก็หาสาเหตุไม่เจอ ซึ่งบางทีก็อาจจะเป็นสาเหตุนี้ก็ได้ แต่ว่าไม่ฟันธงนะครับว่าทุกๆกรณีจะต้องเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกรณีตัวอย่างแล้วกัน ถ้าหากว่ามีอาการแบบนี้ก็ลองเช็คดูนะครับว่ามันอาการมันประมาณนี้หรือเปล่า ครับผมตอนนี้เวลาก็ประมาณสี่ทุ่มกว่าๆนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะลองวัดไฟตรงนี้ดูนะครับ ว่าไฟมัน มาเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ปรับมาที่เดิมนะครับ ก็คือตรงโวลต์ เอ ซี นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองวัดดูนะครับ ว่าแรงดันตอนนี้จะเป็นเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวนะครับ จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเดี๋ยวลองกดดู นะครับ ตอนนี้แรงดันก็จะเพิ่มขึ้นมาแล้ว เมื่อเช้าตอนที่เราวัดมันจะมีประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะครับ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ อ่ะทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเปิดน้ำดูแล้วก็ปิดดูอีกทีหนึ่งนะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าแรงดันพอมันขึ้นมาประมาณนี้ ปั๊มก็เริ่มที่จะทำงานได้เป็นปกติแล้วนะครับ มอเตอร์มันน่าจะมีช่วงแรงดันของไฟที่มันสามารถทำงานได้เป็นปกติ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าช่วงแรงดันไฟฟ้าเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ที่มอเตอร์มันจะทำงานได้เป็นปกติ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญฝากกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ